สวัสดีครับพี่น้องชาวคริสตจักรสำเร็จทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในโอกาสเช้าวันนี้ที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมกัน ฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่7ข้อที่1ถึงข้อที่9นะครับผมจะอ่านพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ให้พี่น้องได้ฟัง หรือพี่น้องจะเปิดพระคัมภีร์หรืออ่านตามสกรีนตามก็ได้นะครับพระธรรมของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับเป็น เรื่องของ พระธรรมวิวรณ์บทที่7เริ่มต้นดังนี้ หลังจากนั้น ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์4องค์ยืนอยู่ที่มุมทั้ง4ของแผ่นดินโลกยับยั้งลมทั้ง4ของแผ่นดินโลกไว้เพื่อไม่ให้ลมพัดบนบกบนทะเลหรือบนต้นไม้ แล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นมาจากทางทิศตะวันออก ถือตราประทับของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และท่านร้องด้วยเสียงดังต่อทูตทั้งสี่ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำอันตรายแก่แผ่นดินและทะเลนั้นว่า จงอย่าทำอันตรายแผ่นดินทะเลหรือต้นไม้จนกว่าเราจะได้ประทับตราบนหน้าผากของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าของเรา และข้าพเจ้าได้ยินว่าจำนวนผู้ที่ได้รับการประทับตรามี 144,000 คน พวกเขาได้รับการประทับตราไว้นั้นมาจากทุกเผ่าของอิสราเอล พวกที่มาจากเผ่ายูดาห์มีที่รับการประทับตรามี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่ารูเบนมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่ากาดมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าอาเชอร์มี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่านัฟทาลีมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่ามนัสเสมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าซิเมโอนมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าเลวีมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าอิสสาคามี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าเซบูลุนมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าโยเซฟมี 12,000 คน พวกที่มาจากเผ่าเบนยามินมีที่ได้รับการประทับตรามี 12,000 คน หลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเห็น และนี่แน่มหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ที่มาจากทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกชนชาติทุกภาษายืนอยู่ที่พระที่นั่งและเฉพาะพระพักตร์พระเมษโปดก พวกเขาสวมเสื้อสีขาว และถือใบตาลอยู่ในมือ ให้เราอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าร่วมกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าที่รักขอโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจและทุกวันของข้าพระองค์ทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นของขวัญจากพระเจ้าโดยเฉพาะวันนี้ที่เราจะได้พิจารณาพระคำของพระเจ้าร่วมกันขอประทานความเข้าใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่เป็นไทยและมีชีวิตที่ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรักและเคารพอย่างยิ่งอธิษฐานมอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ไม่มากก็น้อยช่วงเวลาแบบนี้สถานการณ์โควิดอาจจะทำให้พี่น้องนำมาสู่ความ วิตกกังวลในอนาคต ผมเองกับพี่น้องในชาว BAT เราก็คุยกันว่าไม่แน่ใจว่าเวลาโควิดเนี่ยเมื่อไหร่เราถึงจะกลับไปสู่ เวลาปกติเมื่อไหร่เราจะสามารถเปิดโรงเรียนที่ไม่ต้องสอนออนไลน์ให้นักเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนได้ คำตอบคือไม่มีใครทราบว่าเมื่อไหร่นะรู้แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ พี่น้องอาจจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเรากังวลว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเราจะกลับมานมัสการที่โบสถ์ได้ด้วยกันนะเรารอมาสักพักหนึ่งแล้วเราทนไม่ไหวเราก็เลยต้องนมัสการออนไลน์นะฮะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยถึงจะสามารถเปิดประเทศได้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะมีเสรีภาพออกนอกบ้านนะอย่างเสรีแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเศรษฐกิจจะดีขึ้น นะ รู้แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะ นอกจากเรื่องเวลาที่ทำให้เรากังวลก็ยังมีสิ่งอื่นที่ทำให้เรากังวลในช่วงโควิดก็มักจะมีคนที่ส่งข่าวคลิปข่าวปลอมแชร์ข่าวโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ โควิดบ้างเรื่องผลข้างเคียงจากวัคซีนบ้างเรื่องของการใช้วัคซีนบ้างเรื่องของการจัดการของรัฐบาลบ้างโอ้สารพัด จึงต้องมีเพจที่บอกว่าข่าวนั้นข่าวปลอมข่าวนี้ข่าวปลอมเพราะไม่เช่นนั้นสิ่งเหล่านี้นะถ้าเรา รับสื่อเหล่านี้มากขึ้นเราก็จะกังวลมากยิ่งขึ้น ในวงการคริสเตียนเราก็มีข่าวปลอมเหมือนกันนะยิ่งกว่าข่าวปลอมอีกนั่นคือคำสอนปลอมศาสนศาสตร์ปลอมนะฮะแหมไม่มีใครมาทำว่าข่าวปลอมหรือคำสอนปลอมออกมานะแต่จริงๆมีอยู่ดาษดื่นนะฮะเมื่อมีการระบาดโควิดก็มีบางคนก็สอนว่านี่เป็นหมายสำคัญของ7ปีสุดท้ายตอนนี้เขาออกมานานแล้วนะเขาออกมาตั้งแต่โควิดใหม่ๆสงสัยจะเหลือ6ปีหรือ5ปีแล้วนะฮะว่าเป็น7ปีสุดท้ายนะหรือว่าบางคนเนี่ยซ้ำร้ายนะยุยงนะฮะบอกว่าคริสเตียนไทยอย่าฉีดวัคซีนนะเพราะวัคซีนเป็น DNA ของซาตานนะอันนี้ก็เป็น ข่าวปลอมนะข่าวปลอมแบบนี้เนี่ยเป็นการบิดเบือนพระวจนะหรือคนสอนคนพูดเนี่ยไม่ได้เข้าใจในบริบทของพระคำหรือไม่เข้าใจในวรรณกรรมมักจะเอามาจากพระธรรมวิวรณ์นะฮะความจริงแล้วพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเป็นหนังสือที่ให้ความหวังเป็นหนังสือเตือนสตินะหนังสือที่สอนสำหรับคริสตจักรทั้ง7ไม่ให้หลงไปตามวิถีของโลกแต่ให้ติดตามพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์นะท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากนะโดยเฉพาะคนในยุคแรกคริสเตียนยุคแรกที่ทนทุกข์กับการ พบกับความการถูกข่มเหงหรือแม้กระทั่งพบกับการทดลองหรือความกดดันของโลกพระธรรมวิวรณ์ไม่ได้เป็นคำทำนายตามตัวอักษรเหมือนหนังสือแบบคำทำนายแบบนอสตราดามุสที่หลายคนมองว่านี่เป็นคำทำนายไม่ใช่นะฮะพระธรรมวิวรณ์ไม่ได้เน้นเรื่องของการสิ้นโลกนะแบบหนังฮอลลีวูดนะฮะเพราะพระธรรมวิวรณ์ให้ความหวังให้เห็นถึงแผ่นดินใหม่โลกใหม่ในอนาคตหรือการทรงสร้างใหม่พระธรรมวิวรณ์ให้ความหวังในเนื้อหาที่เป็นลักษณะของสัญลักษณ์นะฮะถ้าเราจะเข้าใจพระธรรมวิวรณ์เราต้องเข้าใจภาษาสัญลักษณ์ด้วยนะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่7ที่เราได้ฟังหรือได้อ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่ให้ความหวังกับผู้เชื่อขณะที่เขากำลังประสบความทุกข์ยากลำบาก หนังสือวิวรณ์บทที่6เนี่ยนำเสนอเรื่องการแกะตราทั้ง7นะแกะตราแต่ละดวงเราจะมองเห็นความตกต่ำของแผ่นดินโลกนะมากขึ้นมากขึ้นตั้งแต่ม้าสีขาวม้า สีแดงม้าสีดำนะสีกระเลียวก็เห็นความตกต่ำของแผ่นดินโลกมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งตกต่ำถึงมากขีดสุดนะจนตอนท้ายของบทที่6บอกว่าวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้ามาถึงใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้เล่านะ จึงมาถึงบทที่7บทที่7เป็นบทที่ให้ความหวังทั้งบทให้ความหวัง มีอยู่2ประการใหญ่ๆแต่ว่าเช้าวันนี้ผมจะนำให้พี่น้องพิจารณาประการแรกประการเดียวนะครับก็คือการปกป้องของพระเจ้า บทที่7เริ่มต้นแบบนี้นะครับว่า หลังจากนั้นข้าพเจ้าคือยอห์นได้เห็นทูต4องค์ที่ยืนอยู่มุมทั้ง4ของแผ่นดินโลกยับยั้งลมทั้ง4ไว้ ของแผ่นดินโลกไว้เพื่อไม่ให้มันพัดไปบนบกบนทะเลหรือบนต้นไม้ทูต4องค์นี้คือใครทูต4องค์นี้คือผู้ที่มีอำนาจในการทำลายแผ่นดินโลกทำไมเลข4เลข4เป็นเลขของโลกนะฮะก็คือ4ทิศนะ บอกทูตทั้ง4ยืน4มุมหมายถึงครอบคลุมโลกทั้งหมดนี่เป็นสัญลักษณ์ว่า4องค์นี้นะมีสิทธิ์ที่จะทำลายนะก็คือลมเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายลมพัดทั้ง4ก็คือทำลายแผ่นดินโลกทำลายบกทำลายทะเลแต่4องค์นี้ถือ ลมเอาไว้ยับยั้งหรือว่าถือเอาไว้นะครับและหลังจากนั้นทูตอีกองค์หนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากทิศตะวันออกทูตองค์นี้ไม่ได้ถือลมแต่ถือตราประทับของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ร้องเสียงดังต่อทูตทั้ง4องค์บอกว่า อย่าทำอันตรายกับแผ่นดินทะเลหรือต้นไม้จนกว่าเราจะได้ประทับตราบนหน้าผากของบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าของเรา ทูตองค์ที่สององค์หลังนี้นะครับมีหน้าที่ รอเวลานะที่จะประทับตรา บนหน้าผากของผู้รับใช้และบอกทูตสี่องค์ว่าอย่าเพิ่งทำลายอย่าเพิ่งทำลายอะไรจนกว่าเราจะประทับตราบนหน้าผาก การประทับตราบนหน้าผากคืออะไรนะการประทับตราบนหน้าผาก ไม่ใช่การประทับตราแบบนี้นะฮะไม่ใช่เราจะมามองหน้ากันเองว่าเอ๊ะใครมีตราประทับแล้วบ้างนะไหนเขียนพระเจ้าไหมเขียนเลขอะไรอยู่บนหน้าไม่ใช่แบบนั้นนะฮะตราประทับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะสมัยก่อนก็มีตราประทับปัจจุบันเราก็มีตราประทับใช่ไหมหรือว่าตราประทับเช่นตราประทับหนังสือนะฮะถ้าผมยืมหนังสือในห้องสมุดนะก็ต้องมีตราประทับของห้องสมุดนะก็เพื่อที่จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของห้องสมุดนะสมัยก่อนคล้ายกันนะมีตราประทับของพระเจ้าแผ่นดินหรือของจักรพรรดินะถ้าตราประทับในตราสารอันไหนก็แสดงว่าอันนั้นเป็นของจักรพรรดินะตราประทับ บนหนังสือม้วนนะถ้ามีตราประทับอยู่หน้าหนังสือม้วนน่าแสดงว่าไม่มีใครแกะได้นอกจากคนที่มีสิทธิอำนาจหรือพระเจ้าแผ่นดินหรือว่าจักรพรรดิเนี่ยจะมอบสิทธิอำนาจเพราะฉะนั้นตราประทับอยู่ที่ไหนก็คือบอกว่าตราประทับนี้บอกว่าสิ่งนั้นเป็นของใครนะถ้าตราประทับอยู่กับคนผู้เชื่อนะก็บอกว่าผู้เชื่อคนนั้นเป็นของใครหรือของพระเจ้าถ้าพระเจ้ามีตราประทับตราประทับสำคัญมากนะบ่งบอกว่าถ้าไหนเป็นของพระเจ้าพระเจ้าดูแลพระเจ้าปกป้อง พระธรรมเอเฟซัสก็พูดถึงตราประทับเหมือนกันบทที่1ข้อที่33จำได้ไหมฮะที่บอกว่าพวกท่านผู้เชื่อเนี่ยได้รับการประทับตราโดยด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้แม้พระวิญญาณที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นเครื่องหมายของการประทับตราเราเป็นของพระเจ้าเราคือผู้ที่พระเจ้าปกป้องหรือพระเจ้าดูแลนะของ1เปโตรบทที่2ข้อที่9ก็บอกแบบนี้เหมือนกันว่าพวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรที่อันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าพวกท่านพี่น้องชาวคริสตจักรสำเหร่ หรือเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเราต่างเป็นของพระเจ้า นะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ถ้าเราได้รับตราประทับนะเหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับเรามีเจ้าของแล้วนะฮะ ในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยก็มีคำถามว่าใครนะเป็นผู้ที่ได้รับตราประทับนะ คำสำคัญตอนนี้ก็คือคำว่าได้ยิน นะยอห์นได้ยินจำนวนของผู้ที่รับการประทับตรามี 144,000 คนนะคือทุกเผ่าที่มาจากอิสราเอลนะ
It's 10 o'clock.
ทุกเผ่าที่มาจากอิสราเอลก็มีเผ่ายูดาห์รูเบนกาดอาเชอร์นัฟทาลีมนัสเสซิมิโอนเลวีอิสาคาเซบูลุนโยเซฟเบนจามินทั้งหมดเนี่ยนะ12 เผ่าเผ่าละ 12,000 คนนะผู้ที่ได้รับการตราประทับมี 144,000 คนโอ้จะมีคำถามแล้วทีนี้นะเอ๊ะฉันจะได้รับการประทับตราไหมเนี่ยฉันจะอยู่ใน 144,000 คนไหมเนี่ยทำไมมีแค่ 144,000 คนเองเหรอและตกลงเป็นใครกันบ้างเนี่ย นะ คำถามนี้ก็คำถามสำคัญนะฮะแต่คำถามให้เราสังเกตตัวเลขก่อนนะตัวเลขในพระธรรมวิวรณ์เป็นสัญลักษณ์ 144,000 เนี่ยเลขสำคัญคือเลข12นะ12หรือว่า 12,000 คนนะในทุกเผ่าแล้วมี12เผ่า12คูณ 12,000 ก็เป็น 144,000 เลขสำคัญในตอนนี้เป็นเลข12กับเลข 1,000 นะเลข12คือเลขอะไร เลข12ในพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยมักใช้เลข12เป็นประชากรของพระเจ้าอิสราเอลมี12เผ่าคือครบจำนวนประชากรของพระเจ้า นะ อัครทูตมี12คนเพื่อ12คนจะทำหน้าที่ เพื่อที่จะนำ ข่าวประเสริฐไปถึงครบจำนวน12คน แต่ละคนทำหน้าที่นะ12เนี่ยเป็นเลขประชากรของพระเจ้าเลข 1,000 เนี่ยเป็นเลขที่จำนวนเยอะจำได้ไหมในสดุดีบทที่84ข้อที่10บอกว่าพันเดียวในพระวันเดียวในพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่าพันวันในที่อื่น นะก็ไม่ได้ดีกว่า500วันไม่ได้ดีกว่า200วันนะดีกว่าพันวันไม่ได้ดีกว่า 12,000 วันอะไรแบบนี้นะเลขพันเป็นเลขจำนวนเยอะนะไม่ต้องนับแล้วคือเลขเยอะนะหรือวันเดียวของพระเจ้าเหมือนพันปีนะ ไม่ใช่แค่เหมือนพันวันนะเหมือนพันปีนี่ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเลข12คือเลขของจำนวนครบจำนวนของประชากรเลขพันคือเลขจำนวนเยอะเพราะฉะนั้น 144,000 เนี่ยก็คือเลขครบจำนวนของประชากรของพระเจ้านะฮะแต่มีคำถามอีกว่าทำไมต้องเป็นแค่อิสราเอลล่ะ และ12เผ่าเนี่ยจริงๆแล้วอิสราเอลมีเผ่าเล็กเผ่าใหญ่แต่12เผ่านี่มีเท่ากันหมดเลย 22,000 คนหมดเลยนะหัวใจสำคัญคือเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าบอกว่าพระเจ้าจะปกป้องเฉพาะอิสราเอลอันนั้นเจ้าจะค้านกับ หลายๆตอนในพระธรรมวิวรณ์นะบทที่5ข้อที่9ให้เรารู้ว่า พระเมสสโปดกเนี่ยไถ่คนจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกชนชาติและทุกภาษาชาติไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลนะที่สำคัญ นี่เมื่อกี้ที่ยอห์นได้ยินใช่ไหมฮะแต่หลังจากนั้นข้อที่9ยอห์นได้เห็นอะไรยอห์นได้เห็นนี่แน่มหาชนไม่มีใครนับได้ มาจากทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกชนชาติทุกภาษายืนอยู่ต่อพระที่นั่งของ พระเจ้าและพระเมสสโปดกเนี่ยนะ 144,000 คนที่ยอห์นได้ยิน แต่เมื่อเปิดตายอห์นเห็นอีกภาพหนึ่ง ภาพที่แตกต่าง ภาพที่ยิ่งใหญ่นะ นักวิชาการมองเห็นเหมือนพ้องต้องกันว่าทั้งสองภาพนี้เป็นภาพเดียวกัน ภาพที่ยอห์นได้ยินนะทำให้ยอห์นได้คิดถึงภาพครบจำนวนแต่ภาพที่ได้เห็นคือภาพที่ยิ่งใหญ่และเปิดตากับยอห์นนะสิ่งที่ยอห์นได้เห็นในตอนนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจริงตามสัญลักษณ์ 144,000 พูดง่ายๆ 144,000 คนคือใครคือคนของพระเจ้ามหึมาครบจำนวนทุกประชาชาติทุกเผ่า สิ่งที่น่าสังเกตคือ 12,000 คนของแต่ละเผ่าที่มีจำนวนเท่ากัน ความจริงแล้วอิสราเอลมีเผ่าเล็กเผ่าใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะบางเผ่าใหญ่รูเบนเผ่าใหญ่เผ่าเบนจามินเผ่าเล็กนะฮะ เพราะฉะนั้นจำนวนเท่ากันเนี่ยบ่งบอกถึงความสำคัญว่าพระเจ้าเห็นทุกชนชาติทุกประชาชาติมีความสำคัญเหมือนกันนะฮะไม่ได้บอกว่าชนชาติไหนใหญ่ชนชาติไหนเล็กน้อยเหมือนกับเผ่าไหนใหญ่เผ่าไหนเล็กน้อยนะชนชาติเล็กน้อยพระเจ้าก็ไม่ทอดทิ้ง ชนชาติยิ่งใหญ่พระเจ้าก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากกว่าชนชาติอื่นหรือให้ความสำคัญมากกว่าใคร กลับมาถึงชีวิตของเรานะหลายครั้งเรากังวลนะ กังวลกับสถานการณ์กับความไม่แน่นอนไม่แน่นอนเพราะเราไม่รู้ว่าแน่นอนแต่ในพระเจ้ามีความแน่นอนเราหลงลืมไปว่าแท้จริงเราคือคนสำคัญ พี่น้องทั้งหลายพี่น้องคือคนสำคัญเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นคนที่พระเจ้าประทับตราหรือรอเวลาที่จะประทับตราคนอื่นมากขึ้น หากเรารู้ว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรเป็นของพระเจ้า อย่าให้ใครมาบอกว่าเราเป็นคนไม่สำคัญหรือไม่มีค่า อย่าให้ใครมาดูถูกเราหรือเราอย่าดูถูกตัวเอง คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไรอยู่ในกระเป๋าของเราเรามีเงินเท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าเรามีหลักทรัพย์เรามีที่ดินอะไรแค่ไหน คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เผ่าพันธุ์ของเราหรือนามสกุลของเราคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เราใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออะไรขับรถเก๋งยี่ห้ออะไรคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ความรู้ความสามารถปริญญาอะไรปริญญาตรีโทเอกหรือจบป.4 หรือไม่ได้เรียนหนังสือนั่นก็ไม่ได้ลดคุณค่าของเราคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จนะไม่ใช่ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเสมอไปแต่ค่าของคนไม่ได้อยู่แค่ความสำเร็จหรือชื่อเสียงหรือเกียรติยศค่าของเราอยู่ที่พระเจ้า พระองค์เองที่เป็นผู้เห็นคุณค่าและให้คุณค่ากับเราพระองค์เองคือผู้ที่เลือกสรรเราประทับตราของพระองค์ในชีวิตของเรา บ่อยครั้งเวลาเหตุการณ์ร้ายเข้ามาถึงชีวิตของเราเรารู้สึกว่าเราแย่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีค่าอะไร เวลาคนที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเรารู้สึกว่าเราแหมไร้ค่าจังเลยนะเราทำอะไรไม่ได้เพราะเราให้คุณค่าอยู่ที่การทำงาน บางคนตกงานรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เพราะว่าเขาเลือกคนอื่นแต่เขาไม่เลือกเรา หรือบางคนอาจจะทำงานอะไรออกมาล้มเหลวก็รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าเรามีสิทธิ์ล้มเหลวได้เรามีสิทธิ์ตกต่ำได้เรามีสิทธิ์เจ็บป่วยได้เรามีสิทธิ์ไม่แข็งแรงได้แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราไร้คุณค่าแท้จริงพระเจ้ารักเราพระเจ้าเห็นคุณค่าของเราพระเจ้าทรงปกป้องเราดูแลชีวิตเรา และมีหลายต่อหลายครั้งพระเจ้าปกป้องชีวิตของเราซึ่งเราอาจจะไม่รู้ เราอาจจะไม่เห็น ผมมีประสบการณ์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาส จริงๆก็ผมก็ ไม่ใช่ว่าได้มีโอกาสผมถูกรถชน <laughs> ผมเดินจาก BIT แล้วก็ไปซื้อของนะฮะที่ตลาดนะฮะแล้วก็เดินข้ามถนนนะถนนที่หน้าปากซอย BIT เนี่ยมันเป็นถนน2เลนที่สวนกัน ผมคิดว่าผมก็ดูรถได้ดีแล้วนะผมมองไปทางฝั่งขวาไม่มีรถไม่ใช่รถกำลังเบรกอยู่ผมก็เดินข้ามถนน เสร็จแล้วพอหลังจากที่ข้ามพ้นฝั่งขวาไปผมก็ลืมไปหมดละว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นตื่นขึ้นมาอีกทีผมนอนอยู่บนรถกระบะนะเป็นรถมูลนิธินะซึ่งกำลังขับส่งผมไปโรงพยาบาล ผมตื่นเห็นนักศึกษา BIT ท่านหนึ่งนะก็นั่งอยู่ที่ปลายเท้าของผมนะผมก็ถามว่าเกิดอะไรเขาบอกอาจารย์ใจเย็นอาจารย์ถูกรถชนรถมอเตอร์ไซค์ชน ผมก็ตกใจนะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรมากไหม คำถามแรกตอนนั้นภรรยาอยู่เชียงใหม่ว่าภรรยาผมรู้เรื่องไหมพี่ตุ๊รู้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้นะฮะก็ขอให้ช่วยโทรศัพท์ไปบอกก็บอกโทรศัพท์ไปแล้วไปถึงโรงพยาบาลหมอก็เอ็กซเรย์ทุกอย่างนะกระดูกไม่หักไม่ได้ดูอะไร แล้วก็เช็คร่างกายดูทุกอย่างถามคำถามดูในตาเขาก็บอกว่าผมไม่เป็นอะไรกลับบ้านได้แต่ที่สุดแล้วผมก็ไปเช็คร่างกายอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลนอนอยู่1คืนนะปรากฏว่าผมก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ นะหลังจากนั้นสักสัปดาห์หนึ่งก็ได้มาเจอน้องนักศึกษา BIT ท่านนี้ก็ขอบคุณเขามากนะที่คอยเป็นธุระแล้วก็ช่วยดูแลเขาก็เล่าให้ผมฟังอย่างนี้นะครับบอกว่าโอ้อาจารย์ เหตุการณ์มันน่ากลัวมากนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขับมาเร็วแล้วเขาไม่ได้มองเห็นพออาจารย์เดินข้ามถนนแล้วก็ชนอาจารย์นะอาจารย์ก็ล้มไปหัวก็ลงไปนอนกับพื้นนะฮะอีกฝั่งหนึ่งทนอีกฝั่งหนึ่งขณะนั้นมีรถประจำทางสีแดงและรถแดงหรือรถกระบะเนี่ยนะบรรทุกเนี่ยแดงก็วิ่งมานะฮะวิ่งมาแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็เบรกอย่างเร็วนะฮะเบรกอย่างเร็วขนาดว่าเขาเบรกทันนะฮะหัวของผมเนี่ยห่างจากล้อเขาสักนิดเดียวเท่านั้นเองนะจนชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจนะเอ๊ะผมมีพระอะไรดี <laughs> เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทีใดครั้งใดผมก็รู้สึก ซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้า หลายครั้งเชื่อว่าพระเจ้าปกป้องชีวิตของเรานะฮะก็รู้สึกว่าซาบซึ้งในพระคุณที่พระเจ้าให้โอกาสกับเรามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่การที่พระเจ้าปกป้องเราเนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าเราเป็นคนพิเศษกว่าใครนะฮะ หรือไม่ได้มีความหมายว่าโอ้ยโดยความเชื่อเราจะทำอะไรก็ได้ต่อจากนี้นะพระเจ้าจะปกป้องนะเดี๋ยวทูตสวรรค์จะปกป้องเราเองแหละไม่ใช่แบบนั้นนะครับคงคิดแบบนี้ไม่ดีแน่ใครบอกว่าโอ้เชื่อพระเจ้านะอธิษฐานแล้วเชื่อพระเจ้านะออกไปข้างนอกไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะเดี๋ยวพระเจ้าปกป้องไม่ติดโควิดติดแน่นะอย่างนั้นนะติดแน่นะจำได้ไหมพระเยซูครั้งหนึ่งนะครับถูกมารผจญนะในตอนอดอาหาร40วันเนี่ยนะแล้วก็มารก็เอาพระเยซูขึ้นไปบนพระวิหารสูงแบบในรูปนี้นะฮะแล้วมารก็บอกว่าโอ้ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้ากระโดดลงไปสินะเพราะว่าพระองค์จะทรง ใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช้อนหรือว่ามารองรับท่านนะพระเยซูก็บอกว่ามารซาตานนะไปให้พ้นนะเพราะว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พระเจ้าอย่าทดลองพระเจ้านะฮะอย่าทดลองพระเจ้านั้นการที่พระเจ้าปกป้องพระเจ้าดูแลเรา ในด้านหนึ่งให้เราได้รู้ว่าเราเป็นคนสำคัญแต่อีกด้านหนึ่งความเป็นคนสำคัญเนี่ยน่าจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอย่างรอบคอบอย่างรับผิดชอบนะดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมรับผิดชอบต่อสังคมต่อส่วนรวมและต่อตัวเองนะออกจากบ้านนะก็ใส่แมสซะนะฮะแล้วไปถึงที่ไหนก็ทำตาม กฎระเบียบของสาธารณสุขแบบนี้เราจะรับผิดชอบต่อตัวเองต่อ สังคมต่อส่วนรวมและการถวายเกียรติพระเจ้าด้วยนะ สำคัญก็คืออย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะครับ มีบางคนนะผมก็มี น้องบางคนก็คุยกันแล้วก็น้องเขาก็บอกว่าแถวบ้านเขาเนี่ย ติดโควิดคริสตจักรของเขาก็ติดโควิดผมก็ถามน้องที่เป็นศิษย์เก่าคนนี้ศิษย์เก่านักเรียนบอกว่าแล้วไปฉีดวัคซีนหรือยังเขาบอกว่ายังลงทะเบียนจะฉีดได้เมื่อไหร่เขาบอกว่าผมยังไม่ลงทะเบียนเลยครับอาจารย์ ก็เลยต้องมีคำถามว่าทำไมถึงไม่ลงทะเบียนเขาบอกไม่แน่ใจว่าจะฉีดดีไม่ฉีดดี อ๋อทีนี้ต้องคุยอีกสักพักหนึ่งนะว่าตกลงว่าเหตุผลอะไรที่ไม่ฉีด เพราะว่าเขาไปดูว่ามีผลข้างเคียงมีคนที่มีผลข้างเคียงแล้วเขากังวล ว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ผมก็เลยแนะนำอย่างนี้นะว่าไปถามหมอสิถ้าจะดูคลิปดูอะไรไปถามหมอว่าเปอร์เซ็นต์ของการฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดวัคซีนอันไหนดีกว่ากันนะฮะแล้วก็คนที่ไม่ฉีดวัคซีนจะทนทุกข์ทรมานยังไงเมื่อเขาติดโควิดนะฮะสิ่งสำคัญคือ เราต้องใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะ มีหมอคริสเตียนท่านหนึ่งเป็นหมออายุรกรรมนะฮะแล้วก็ดูแลคนไข้เกี่ยวกับเรื่องโควิดมานะฮะเป็นหมอคริสเตียนนะฮะก็มีสมาชิกก็ถามหมอท่านนี้บอกว่าอาจารย์หมอ ช่วยบอกหน่อยว่าฉีดวัคซีนดีไม่ดีนะ พระเจ้าจะให้เราฉีดหรือไม่ให้เราฉีดนะหมอท่านนี้ตอบดีมากนะหมอท่านนี้ ก็ตอบแบบนี้นะฮะบอกว่าพี่เขาเรียกพี่นะฮะพี่เอาแบบนี้นะ พี่วางมืออธิษฐานเลยนะอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องและอธิษฐานพิเศษเลยนะกับเรื่องการฉีดวัคซีนนะอธิษฐานเสร็จปั๊บไปฉีดวัคซีน มันเป็นคำตอบที่ดีนะเพราะว่าเราทำอย่างดีที่สุดนะเราอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องเรานะแต่อีกด้านหนึ่งที่เหลือแล้วอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เรากังวลนะเราทำอย่างดีที่สุดนะหมอถ้าเกิดหมอให้เราฉีดนะเราก็ไปฉีดถ้าหมอดูแล้วเราไม่ได้มีโรคประจำตัวที่มีความ เป็นปัญหานะที่เหลืออยู่ในพระหัตถ์พระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะช่วยแค่ไหนอยู่ที่พระองค์แล้วแหละแต่เราทำทุกอย่างอย่างรอบคอบไม่ทราบว่าเช้าวันนี้พี่น้องชาวคริสตจักรที่หนึ่งสำเหร่เรามีเรื่องอะไรที่เราทุกข์กังวลบ้างไหม มีสิ่งใดที่ทำให้เราจิตตกขาดความหวัง เราต่างคนต่างต้องปรับตัวกับสถานการณ์โควิดด้วยกันทั้งสิ้นอย่าให้ความทุกข์ความยากลำบากของเราทำให้เรารู้สึกท้อใจหรือคิดว่าเราไม่มีคุณค่าอย่าให้ความทุกข์ยากทำให้เราทิ้งพระเจ้าหรือคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้งเราพระธรรมตอนนี้สอนเราและหนุนใจเราให้รู้ว่าพวกเราคือคนสำคัญพวกเราคือคนที่มีค่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง ให้เราต่อสู้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดรอบคอบที่สุดที่เหลือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ให้เรามอบความไว้วางใจนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับให้เราอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าร่วมกัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราและปกป้องชีวิตของเรา อยู่เสมอในยามที่เราอาจจะมองไม่เห็นอันตราย แต่ขอพระเจ้าเมตตาให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่มีสันติสุขและใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาที่มาจากพระเจ้า และมอบสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพราะรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งจึงทูลขอและขอพรจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ